เมื่อวานจับขโมยตุ๊กตาน้อง
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ไปดูที่เจ้านิกไปขโมยเอาอะไรมา
ขโมยอะไรเข้ามา
นี่นิกเอา
หลักฐานอยู่ทนโทษเอามา
โอ้โห
นมน้อง
คาบเอานมของนมเปรี้ยวมานะครับ
นมน้องนมเปรี้ยวเอ้ยดูนี่นะเจ้าของก็มาตามแล้วในนี่ฮะนมเปรี้ยวก็มาตามนมแล้วนะฮะ
นิกนิกขอมาขอ อ่ามันคู่อีกเลย
ของฉันทำตาละห้อยเลยนี่นี่
โอ้โห
นิกนิกนะ
พี่นิกขโมยนมน้องนมเปรี้ยวนะครับ
นิกนิก
เผลอไม่ได้เลยเนาะ
เผลอไม่ได้เลยเอาเลย
แป๊บเดียวนะเดินเข้าไปหน้าบ้านพี่หนูนาแป๊บเดียวนะฮะ
มัน มัน มันเดไปวางไว้ไหนเมื่อกี้นี่
ก็มันเงียบมือเอา
โอ้ย
หนูนะ มาเอาเด้อมันมันขู่คอยเด้
แล้วใครจะเป็นฝ่ายที่จะไปเอามาเนี่ยนั่นดูครูดูครูดูครูนะฮะ
มันขู่มันยังงับเอาเด้
เอาพี่เสือพี่เสือในฐานะ
ให้มัน
พี่นิก
ที่เป็น
เลย
พี่นิก พี่นิก
พี่เสือ
ต้องมีอย่างอื่นมาล่อออก
เอานี่ก็
พี่นิก ของน้อง พี่นิกเอ้ย
แอนนิกกี้นะฮะขี้ขโมยนะฮะ
นิกนิสัยไม่ดีแล้ว
เอฟ ซี
นิก ไอ้ เฮ้ย นิก
อ่า
เราระวังมันกัด
ระวังมันกัดนะ อ่า
อืม
อ่า
<laughs>
นิกกี้ขโมยนมของนมเปรี้ยว
นี่ขโมยนม นมเปรี้ยวมา
นิกกี้ขโมยนมของนมเปรี้ยวมา
นิกกี้ขโมยนม
จะกินได้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินได้ด้วยอ้าวอ้าวอ้าว
จับได้คาหนังคาเขาเลย
ขโมยมายกแพ็คเลยบอก
อืม
เอามายกแพ็คเลย
เออ คาบมายกแพ็คเลย
โอ้ดูพี่มานาสภาพ สภาพนี้ยังจะมาถ่ายคลิปกับคนอื่นเขาอีก
โอ้โหดู
ตอนนี้เราเปลี่ยนจากการถ่ายนิกกี้มาถ่ายมานาสตอรี่แทนนะ
ตามมานะ ตามมานาแก้ผ้ามาเลยครับ
ผมจะติดเลยนะคุณ
เฮ้ย
หวานในการ
เฮ้ย
แบบนี้เลย
เออ
ตามมานาแก้ผ้ามาเลย
ดูพี่มานานะ
เฮ้ย จำไม่ได้
โอ้โหสภาพไปใส่เสื้อผ้าก่อนไหมพี่มานา
อ๋อก็คือนิกกี้ไป
ฮะ
เพิ่งอาบน้ำมาใช่ไหมเนี่ย
ขโมยนมของนมเปรี้ยวมา
หรือ
ยังไม่ได้อาบเลย
เปรี้ยวนะครับนะ
จะไปอาบน้ำ
กำลังจะไปอาบอยู่
กำลังจะไปอาบน้ำ
พอดีเห็นเขาลุมกันเนี่ยก็เลยมาดู
เอ้ากำลังกินเนี่ยโอ
โอ้ดูถ่ายนิ
สภาพ
้
กกี้นะ
ไม่ผมไม่ถ่ายนิกกี้แล้วผม
น่ากินแล้วตอนนี้นะครับ
ดูสภาพพี่มานาแล้วผมว่าถ่ายพี่มา
กำลังดูดกินนมแล้วนะฮะเอ้า
นามากกว่า โอ้โหสภาพไปอาบน้ำก่อนดีไหม
สงสัยหิวนะฮะสงสัยพี่นิกหิวนะฮะ
ก็โอเค
โอ้โห กางเกงถอดไปยัง โอ้โหยังอยู่นะกางเกงยังอยู่
โอ้แสดงว่ามีวิธีในการกินของเขานะฮะ
โอ้นิกกี้มันกินมันคาบอะไรของเขามาเนี่ยฮะ
นมไทยเดนมาร์ก
โอ้นมไทยเดนมาร์ก
ไปคาบมันจากตรงไหนครับ
น้ำจืด
มันคาบมาจากข้างในบ้าน
โอ้
มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะเขาเอาไว้อยู่ข้างในผมเห็นมันย่อง
นมของคุณเหรอ
อ๋อเปิดประตูเข้าไปเลย
ของน้องนมเปรี้ยว
นมนมเปรี้ยว
โอ
ผมก็สังเกตอยู่นะ
นู่น้เจ้าตัวเขาวิ่งมาแล้วนะฮะ
นู่น
มัน
โอ้
เปรี้ยว
ทำตา
ของนมเปรี้ยว
มาทวงเอาแล้ว
นมเปรี้ยว
ของนมเปรี้ยว
เปรี้ยวมาทวงเอาแล้ว
อ่ามันทำตาล็อกแรกล็อกแรก
ไม่ไม่หวงเหรอทำไมถึงไม่มาเอาคืนน่ะ
จังหวะเผลอปุ๊บมันย่องงับ
เออ
ทีลูกบอลน่ะไม่ยอมให้เขาเล่นนะฮะเอาคืน
แล้วก็เดิน
เปรี้ยว
ได้เลย
ปุ๊บเปิดประตูเข้าไปเลย
เปรี้ยวรถรถไปไป
ข้างในครัวมันอ่ะ
โอ้นิกกี้นะครับ
เออมันมันไม่ได้มีประตูมันวางไว้บนโต๊ะมันก็ทำตาล็อกแรกล็อกแรกก่อนเวลามันจะขโมยน่ะ
ไปร้อยเอานมเขามากินเขาหมด
ลิงมาแล้วพูดง่ายๆ
เออมันเล็งมาแล้วมันเห็นแล้ว เออพอมันเล็งปุ๊บจังหวะเจ้าของก็เผลอปุ๊บมันก็งับแล้วก็ค่อยย่องออกมันกะว่าเราไม่เห็น
ทำตาลกแรก
เออ
ไงตอนย่องออก
เออ
ที่ไหนได้เราเห็น
ยิ้มไม่หุบเลยเป็นไร
เออ
ฮะ
ฮะ
เออ
อ่ะ
พอเราเห็นปุ๊บก็เลยเป็นอย่างเงี้ยเอาคืนไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นของมันไปแล้ว
พ่อใหญ่มานา
เนาะ
อ่ะ
พ่อใหญ่มานายังไม่อาบน้ำเลย
กล่องนี่ไม่ใช่สองสามกล่อง
สามกล่องสามกล่อง
สามกล่อง
สามกล่องเลย
กล่องเลยนะฮะ
เอาเอาขากล้องไปเคลียร์ๆออกเลยดิสักกล่องหนึ่ง
ไม่ได้นะมันกัดนะ
อ่ะ ลองไปหยิบไปดิ
มันนึกว่าเย่งของมัน
นี่นี่อ่ะนี่ไงขากล้องนี่ไง
กัปตันเลยกัปตัน กัปตัน
ขากล้อง ไม่ มัน
ไปดูตุ๊กตาดิ
มันเล่นลูกตาอย่างเดียวเลย
นี่ครับหลังจากที่เจ้านมเปรี้ยวไปเอา อ่าพ่อไปเอา
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเอาเช็คคลิป
นมมา จาก อ่าเจ้านิกมานะครับ
เออเมื่อวานผมไปเก็บได้อยู่
อ่าได้คืนมาสองกล่องครับให้
ผมก็เลยเอ๊ะทำไมตุ๊กตาตัวนี้
ให้เจ้านิกไปหนึ่งกล่องนะครับ
ขนมเลย
นมเปรี้ยวก็มัน
ก่อน
กินนะครับ
โอ้ถ่ายคลิปไว้ด้วย
นมเปรี้ยว
น้องโอ้ถ่ายไว้ตอนที่มันย่องเข้ามา เป็นหลักฐานทนโทษเลย
ไปดูตุ๊กตาหน่อยไปดูตุ๊กตาน้องอาหลงที่นิกเอาไปดิพี่ตอน
อ๋อของหนู ของหนู
ลูกตาหายสองข้าง
ไปดูได้ตุ๊กตาคืนหน่อยไปดูสภาพตุ๊กตาเลย
อ้าว วันนี้เราจะถ่ายแต่เรื่องน้องหมาที่เฉพาะเลยนะครับ
อะไรอ่ะ ข้าวเหรอ
เอาไปเรื่องกระดาษไปหน่อย
ถ่ายความน่ารักของน้องหมา
นะ
อาหลง
ข้าวต้ม
อาหลงได้ตุ๊กตาแล้ว
ที่ ปลาแห้งอยู่นะครับ
อา
ที่ปิ้งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ปะสอกแกล้งอะอาหลงทำไม
ยังไม่ดีขึ้นเนาะ
อาหลงจะเล่นตุ๊กตา
อืม
เอ๊ะเอ๊ะของน้อง
มันก็กินข้าวต้มก่อน
จะโดน
ไหนไหนไปไปเข้ามาในบ้านเร็วเร็วเร็วมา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 เออของหนู
อยู่ในป่าก็ยังจะดึงเอาเนาะ
ไปไปเข้ามาเล่นในบ้านคนเดียวมา เราจะได้ไม่ต้องมาแย่งหนูเออ
อืม
เรื่องของฟันนี่น่าลง
ไปละเปรี้ยว
เอาตุ๊กตาน้องเหรอ
จะเลขจะออก
เอามาตัวเองมามากัด เขาเล่นของเขาไม่ขาด พอตัวเองเอามาตัวเองก็กัดของเขา เขาเล่นเขาเขาไม่กัดเลย เขาเล่นของเขาเขาไม่เคยขาด เขาเล่นทะลุ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ตัวเองเล่นขาดใช่ไหมเล่นขาดหมดอ่ะ
และกดกระดิ่งเตือนให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ